ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขาเหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณรศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามรัตติกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณรศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มาเร็วพลันและบวชทัน
ทั้งไม่มีเจตนาก็ดี ทั้งในปัจจุบันชาติก็ดี
ใจก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
มาจากไหนก็ไม่สำคัญ
ให้มา เร็วพลันและบวชทันใด เป็นสามเณร หน่อเนื้อเชื้อไข ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
เป็นสามเณร
สามเณร
หน่อเนื้อเชื้อไข
หน่อเนื้อเชื้อไข
ขององค์พระจอมไตร
ก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร เป็นสามเณร หน่อเนื้อเชื้อไข ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มา สวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญา ของผู้เห็นภายในสังสาร
ภาพปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการ เป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุข
ปิวินาสันตุอาเส งโส ทิภายา นุภาเวนะมานุภาเว นะสัทธันตุสั
มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อกองดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม
ที่ได้บวช แล้วเราก็ซาบซึ้ง มาก ก็ไม่คิด เรียบร้อยมาก ทุกอย่างเรียบร้อย ดีมากใช่ ก็เขารู้สึกว่า มีความสุข
เดินเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่า ภาพเป็นภาพความน่ารักที่ประทับใจอีกภาพหนึ่งค่ะเพราะว่าเขาจะเดินมาแบบมีระเบียบแล้วก็อย่างของเกดเนี่ยก็คือหลานเกดนะคะมาบวชก็น้องโชกุนเนี่ยเขาก็จะนิ่งมากเลยเพราะตอนแรกเนี่ยพอเขาเห็นหน้าเราปุ๊บเนี่ยเขาก็มองหน้าเราเฉยๆแต่ของเกดเนี่ยมองหน้าเขาเสร็จก็นั่งหัวเราะอย่างเงี้ยพอหัวเราะเสร็จเขาสำรวมเราก็เลยมีความรู้สึกเอ๊ะเราไม่ค่อยสำรวมเลยก็เลยต้องหยุดนะคะก็นั่งพนมมือเสร็จแล้วเขาก็พอไปอีกสักพักหนึ่งทำพิธีไปแล้วเขาก็ร้องไห้ มันทำให้แบบว่าเกดก็ต้องกั้นน้ำตาไว้เหมือนกันนะคะว่าแบบว่า แบบซาบซึ้งอะค่ะที่วันนี้เนี่ยเขาตั้งใจแล้วก็เป็นวันที่ทุกคนเนี่ยอิ่มบุญกันมากที่บ้านนะคะก็มาเป็นกำลังใจให้น้องค่ะก็การที่ได้มีการจัดบวชอย่างนี้นะคะแล้วยิ่งเป็นตามอายุเนี่ยเป็นช่วงอายุของเด็กแต่ละช่วงเนี่ยก็จะดีค่ะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้อยู่กลุ่มเดียวกันเพราะว่าเด็กเนี่ยจะเด็กมากนะคะแค่อายุ10ขวบถึง13ขวบเองนะคะกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามีเพื่อนที่จะทำความดีด้วยกันแล้วก็มาบวชเป็นสามเณรซึ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะสำหรับพุทธศาสนิกชนนะคะถ้าเริ่มได้ยิ่งเด็กยิ่งดีเพราะว่าเขาจะมีสมาธิในการเรียนเยอะขึ้นแล้วสมาธิในการทำใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยตอนที่เขาออกมาจากสามเณรแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เขาเคยผ่านการ รักษาศีลทำให้เขาทำเรื่องอื่นได้ไม่ยากนะคะ
อ๋อ ก็ถือเป็นครั้งแรกที่มาในการบวชเณรนะคะ แต่เคยมาในครั้งก่อนเนี่ยครั้งหนึ่งก็คือ ตอนคุณพ่อของเณรเขาบวชเขาเป็นคุณพ่อตอนนั้นคุณพ่อเป็นน้องชาย ตอนนี้เขาก็ถึงรุ่นลูกแล้วเขามองแล้วว่าถือเป็นการสืบทอดธรรมทายาทที่ดีนะคะ
ตอนที่มาบวชเองก็ปลาบปลื้มในการที่เราจะได้ สลัดตน จากกิเลสทั้งปวงเพื่อเข้าสู่พระนิพพานคือฝึกตนเอง แต่ครั้งนี้ก็สนับสนุนลูกชายให้ได้มาเป็น ส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนาก็ได้ปลาบปลื้มอีกแบบหนึ่ง ก็คิดว่าการได้ส่งเสริมคนให้เป็นคนดีโดยเฉพาะ เลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองให้ได้มาเป็นผู้ที่เราสามารถจะวางใจได้ว่าเขาจะเป็นคนดีและถ่ายทอดสิ่งที่ดีงามต่อไปเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะ ทางวัดพระธรรมกายที่ทำให้ครอบครัวผมมีความปลาบปลื้มมากๆในวันนี้นะครับขอบคุณครับ